สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมมีคลิปดีๆและมีสาระมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการซื้อสลากออมทรัพย์ออนไลน์ของธนาคาร ธกส ผ่านแอป a mobile โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปธนาคารนะครับก่อนที่ท่านจะซื้อสลากออมทรัพย์ออนไลน์ผ่านแอป a mobile ได้นั้นนะครับท่านต้องมีบัญชีออมทรัพย์ของธนาคาร ธกส ก่อนเพื่อเอาไว้รับเงินเวลาตอนที่ท่านถูกรางวัลและตอนที่ซื้อสลาก และต้องเปิดใช้งานแอป a mobile ด้วยนะครับ และต้องลงทะเบียนสลากออมทรัพย์ก่อน โดยการลงทะเบียนท่านต้องไปลงทะเบียนที่ธนาคาร ธกส ก่อน สลากออมทรัพย์ของธนาคาร ธกส จะมีอยู่สามประเภทด้วยกันนะครับ หนึ่ง สลากออมทรัพย์เกษตรมั่นคง หนึ่งขีดสอง สอง สลากออมทรัพย์เกษตรมั่นคง สาม ทับเกษตรมั่งคั่ง หนึ่งขีดหก สาม สลากออมทรัพย์เกษตรยั่งยืน แต่ละประเภทราคาจะแตกต่างกันออกไปนะครับผมขอแนะนำให้ท่านลงทะเบียนทั้งสามประเภทเลยนะครับ เมื่อท่านลงทะเบียนสลากออมทรัพย์ที่ธนาคาร ธกส เสร็จแล้ว ข้อมูลสลากออมทรัพย์ก็จะขึ้นอยู่บนแอป a mobile ของท่านเลยนะครับ ครั้งต่อไปหากท่านต้องการจะซื้อสลากออมทรัพย์ท่านสามารถทำผ่านแอป a mobile ได้เลยนะครับโดยที่ว่าท่านไม่ต้องเดินทางไปธนาคารอีกต่อไปนะครับสำหรับวิธีการซื้อสลากออมทรัพย์ผ่านแอป a mobile จะมีขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับให้ท่านทำตามคลิปนี้เท่านั้นนะครับ เข้าแอป a mobile แล้วทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย กดตรงที่ธุรกรรม จากนั้นให้ท่านเลือกฝากสลาก เลือกบัญชีในการฝากสลาก เลือกประเภทสลาก เลือกสลากออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนมีเลขเดียวสำหรับสลากแต่ละประเภทธนาคาร ธกส จะเปิดขายบางช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ ใส่จำนวนเงินที่ต้องการจะฝาก กดฝากสลาก ตรวจสอบความถูกต้องแล้วกดต่อไป กรอกรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันว่าท่านต้องการจะซื้อสลาก ทำรายการสำเร็จ หากท่านต้องการจะเช็คดูว่าสลากที่ท่านซื้อไปมีจำนวนกี่หน่วยท่านสามารถเช็คได้ตรงนี้นะครับเปิดแอป a mobile ขึ้นมาแล้วกดตรงที่บัญชีสลากออมทรัพย์ ท่านจะเห็นข้อมูลสลากที่ท่านซื้อไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเพียงแต่ท่านต้องทำความเข้าใจสักนิดหน่อยท่านก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองอย่างง่ายๆเลยนะครับ หากท่านมีคำถามก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ